ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เห็นคลิปแล้วทนไม่ไหว นักร้องดังเวที The Voice ออกโรงป้องโจอี้หลังถูกแฟนคลับปาเงินใส่หน้า นักร้องดังเล็กพงศธรจากเวที The Voice ออกโรงป้องเพื่อนศิลปินโจอี้ภูวศิษฐ์หลังถูกแฟนคลับปาเงินใส่หน้าอย่างจัง จากกรณีคลิปเดือดโจอี้ภูวศิษฐ์ถูกแฟนคลับหน้าเวทีปาเงินใส่หน้า ระหว่างโชว์และเป็นกระแสดังอยู่ในขณะนี้ ล่าสุดทางด้านนักร้องดังจากเวที The Voice เวทีเดียวกับโจอี้สำหรับเล็กพงศธรที่ได้ออกมาโพสต์ป้องตัวโจอี้ โดยภายในโพสต์ได้ระบุว่า ขออนุญาตเจ้าของคลิปและโจอี้ด้วยนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วในฐานะนักร้องเหมือนกันคุณให้ทิปกับนักร้องมันดีอยู่แล้ว แต่การกระทำแบบนี้คุณแสดงพฤติกรรมที่ไม่ให้เกียรติศิลปิน และยังดูแย่มากๆ สำหรับเล็กพงศธรเป็นศิลปินแชมป์รายการ The Voice ปี 2008 ซึ่งโจอี้ก็ได้ร่วมเข้าแข่งขันจนเป็นผู้เข้ารอบสุดท้าย โดยตัวของเล็กเป็นผู้เข้าแข่งขันที่มีผลงานต่อเนื่อง และแฟนคลับจำนวนมาก จนเพจของเล็กมีผู้ติดตามมากกว่า 700,000 คน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ